ไปครับพี่ชลบุรีชิดในเลยพี่ชลบุรีชิดในได้ไป จะไปไหน ชลบุรีชิดในเลยพี่จะไปไหน ชลบุรีชิดในเลยน้อง
ท่องเที่ยวชลบุรีพนัสนิคม ควรไปวัดหลวงพี่แซมเครื่องจักสารสิ่งเย้ายวนใจผลิตภัณฑ์หลากหลายคุณภาพ 5 ดาวพนัสนิคมแหล่งท่องเที่ยว พร้อมแล้วไปกับพวกเราเอ้ย Let's go จะไปไหนน้องกิฟเชอรี่น้องวายจะใครก็ได้ก็ชวนไปเอ้ยไปด้วยกันไหม คำตอบสุดท้ายกับคนพิเศษในดวงใจ
เมืองชน เมืองฉลามสำหรับคนชอบอาหารทะเลที่นี่แหละเมืองสวรรค์ อากาศก็ดีเหมือนกับในหนังมีกิจกรรมสนุกสนาน แฟนคลับฉลามชนก็ต้องมาเชียร์ที่ขอบสนาม วันหยุดสงกรานต์งานประจำปีหน้าศาลมีงานวันไหลที่หาดบางแสนถนนข้าวหลาม เมืองชนใหญ่กว้างขวางที่นี่แหละคือบ้านฉัน อยากชวนทุกคนมาเที่ยวแล้วโยนความทุกข์ไว้ข้างหลัง จะไปไหน ชลบุรีชิดในเลยพี่จะไปไหน ชลบุรีชิดในเลยน้องจะไปไหน ชลบุรีชิดในเลยพี่จะไปไหน
Oh
ชลบุรีชิดใน
hello
เลยน้อง
Come back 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 สู่ศรีราชา City จะไปเกาะลอยงานกองข้าวก็เดะจะกินอาหารทะเลลองจิ้มซอสพริกศรีราชาเดเพ่แล้วจะรู้ว่าโคตรเด็ดจัดก็ต้องมากินกันที่นี่ อยากดูช้างม้าวัวควายแนะนำเลยเขาเขียว น้ำตกชายตะเถนนั้นก็โคตรสวยเชียว สาวๆศรีราชายิ้มหวานชนแลเหลียว ที่ผมยืนอยู่พิพิธภัณฑ์อวกาศก็โคตรเฟี้ยว
ถ้าหากมาสัตหีบไม่มีจุดหมายกลัวหลงทาง ให้ถามหาเรือลำใหญ่ ๆ ที่มาจากยุคสงคราม จุดเด่นมีเรือหลวงจักรีจอดเทียบท่าการเดินทางนี่ก็สะดวกถนนก็เรียบมากนะ มีสวนองุ่นและสวยทุกจุดที่สุดอลังการพระพุทธรูปเขาชีจันทร์แกะสลักที่สุดจะทำนาน สนุกสนานกันต่อได้ที่สวนน้ำการ์ตูนเน็ตเวิร์กนี่แหละของดีชลบุรี What's up say yes sir.
Come here. จะพาทุกคนไปที่อำเภอเกาะจันทร์อยากไปก็ตามมาหนุ่มสาวอย่ากอดกัน ชวนไปค่ายทหารชมทุ่งทานตะวัน ชาวบ้านทำไร่ทำสวนผลไม้ปลูกมัน เพราะคนที่นี่มีอาชีพเกษตรกรมีสินค้าโอท็อปให้ทุกคนได้ลอง เราจะพาไปอ่างเก็บน้ำของหลวงรัชโลธรตกดึกแล้วผมจะพาคุณเข้านอนเนี่ย
จะไปไหน ชลบุรีชิดใน
จะไปไหนอะ
เลยพี่จะไปไหน
โอ้ โอ้โอ้
ชลบุรีชิดในเลยน้องจะไปไหน ชลบุรีชิดในเลยพี่จะไปไหน ชลบุรีชิดในเลยน้อง
จอดแวะตลาดพันทองถ้าท้องของคุณนั้นมันหิว ในอำเภอแห่งนี้มีศิลปะทองคำจิ๋วเตาเผาอิฐแบบดั้งเดิมที่หาดูได้ยากนัก แวะพักผ่อนนั่งตกปลาที่ JJS Fishing Park มาเที่ยวกันมาเดินที่นี่มาสูดอากาศ มาที่วัดโป่งตะมุดมีแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ รูปวาดมากมายถ่ายทอดเรื่องราวยุคพระเจ้าตากงานศิลป์อีกหลากหลายในพานทองที่ไม่อยากให้คุณพลาด
เหนื่อยนักก็หยุดพักออกเดินทางตามหาลักหาวันว่างสบายสบายไม่อยากอยู่บ้านก็ออกไปเที่ยวซะเครียดกับชีวิตมามากและหยุดคิดไปวางความทุกข์ไว้ข้างหนึ่งมาหยุดไม่รู้ไปไหนแนะนำให้ลองมาบ้านบึงเปิดมุมมองใหม่ๆท่องเที่ยวโลกใบใหญ่ๆบ้านบึงไม่ไกลไม่ไกลจะบอกไม่ใช่ก็ไปดูไว้พระที่วัดบึงบวรสถิตอยากเที่ยวไหนให้ลองสกิดหรือจะทำบุญที่วัดหลวงปู่หกพวกคุณก็ลองไปดูดิ
ชลบุรีไม่ได้มีดีแค่ทะเลงามมีถ้ำมีเขาไว้เที่ยวมีของให้ช็อปอยู่เต็มทางไอ้นั่นภูเขาลูกใหญ่นั่นมันคือเขาชะอางข้างในมีถ้ำให้เที่ยวผมชื่อเฟียวๆว่าถ้ำเขาชะอางห้ายอดเตรียมแบกของลอดถ้ำก็บ่อทองมันสุดยอดอยากให้ลองเที่ยวครับท่านมีหินย้อยอย่างงามมีน้ำตกอ่างผักหนามบ่อทองก็มีของดี
จะไปไหน ชลบุรีชิดในเลยพี่จะไปไหน ชลบุรีชิดในเลยน้องจะไปไหน ชลบุรีชิดในเลยพี่จะไปไหน ชลบุรีชิดในเลยน้อง
เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าสะพายหลัง มาเที่ยวที่หนองใหญ่และปลดปล่อยอย่างใจหวัง
ใช่เลย
ใช้ชีวิตชาวบ้านอย่างใครฝัน มาอยู่กับธรรมชาติอลังการกว่าในหนัง
ใช่เลย
มาเด้คุณลองมาเที่ยวที่หนองใหญ่ไหว้พระวัดเขาซกอิ่มบุญอิ่มใจทั้งสองฝ่าย
ใช่เลย
หมู่บ้านเก่ายังอนุรักษ์ไม่ใช่ของใหม่ให้คุณทิ้งความวุ่นวายและอยากสบายก็มาที่หนองใหญ่
ออกเรือท่องเที่ยวให้เหมือนกับแจ็คสเปโร่ดำน้ำดูปลากำลังทั้งสวยงาม Unbelievable เดิน moonwalk ไปศาลเจ้าพระเขาใหญ่ปล่อยตัวไปตามอารมณ์ just be like กับไมเคิลถ่ายพรีเวดดิ้งสะพานอัสดางไม่ค่อยจะปังถ้าขาดเขาที่เขาขาดให้ไปที่หาดถ้ำเขาพังคุณอาจจะสงสัยว่าทำไมมันดีจัง Don't think about it เดี๋ยวคุณก็รู้ว่านี่มันเกาะสีชัง
Welcome to บางละมุงพัทยา Chilling on the weekend วันหยุดสุดสัปดาห์บรรยากาศแบบ cozy รับรองไม่มีวัน lonely เดินริมทะเลสบายไปกับ my homies เที่ยวแบบ exclusive ที่บางละมุง only. Let's go to the sea baby just you and me sitting under the palm trees ทุกอย่างลงตัวกำลังดีไม่ว่าจะพัทยาเหนือกลางใต้เรามีทุกอย่างที่คุณอยากได้
ชลบุรีชิดในเลยพี่จะไปไหน ชลบุรีชิดในเลย น้องจะไปไหน ชลบุรีชิดในเลยพี่จะไปไหน ชลบุรีชิดในเลยน้อง
ชลบุรีชิดในเลยพี่จะไปไหน ชลบุรีชิดในเลยน้องจะไปไหน ชลบุรีชิดในเลยจะไปไหน ชลบุรีชิดในเลยน้อง เอาดีๆบ้างไหมไอ้เหี้ย มาแล้วว่าดีเลย